เฮ้ย อันนี้อะไรไงเหรอ
Damage คือ damage ใช่ damage มัน300ทุกอันเลยเว้ย
โอ้โหดูดิ ไอ้ต้อมมึงรู้จักว่าไอ้สัตว์จอนจัดเดอะเบอร์เซอร์เกอร์อะ
ใครวะ
ดาบจอนไง เมื่อได้ตีมาเมื่อได้ตีไมเบนแล้วจะไม่มีทางหยุดตีเด็ดขาด
ตอนเนี้ย
ไอสัตว์ตีแบบเพื่อนเข้าเหี้ยไม่กูจะตีอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเงี้ย ดอด เล่นไอ้นี่ดีกว่า
เอ้ยเฮียมีคนข้างใน
มีเหรอตรงไหนตรงไหนอ๋อเจอแล้ว
กูมา มี ยิงใครก่อนดีวะ
ตอนแรกจะเอา5 ชิ้นเขาบอกไม่พอแล้วไม่มีตังค์ขึ้น
ครับ
สวย
สวย
เชโคตรโห
แน่นอนเกมนี้แบบไปโปรลีกอะทำไงได้อะ
เชฟลงแข่งวันไหนลงแข่งวันไหนคะ
รถตัวแข่ง
วันไหนวะแชมป์ลืมอ่ะ
ไม่แข่งไม่อยากแย่งอาชีพคนอื่น
ใช่ครับ
ตึ้ง
ตามนั้นเลย
ใครนะเดาไม่ออกเลยแชทกูรู้กันหมดแล้วพูดแค่นี้แชทกูก็รู้กันแล้ว
ตาล่ามไม่ได้เอามา
ทำไมไม่เอาตาล่ามา
เอาไอ้ดอกมาลืม
บ้านฟางมีบ้านฟางมี
ที่เดี๋ยวไหนกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยอยู่ไหน
อยู่บ้าน L อยู่บ้าน L อยู่บ้าน L หลังหนึ่งมีเข้าบ้านฟางแล้วตัวหนึ่งบ้านฟางบ้านฟางตัวหนึ่งโดนหัวไปนิดนึงเจ็บสัตว์
ไม่มันอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งพี่ล่างบ้านแล้วล่างบ้านแล้ว
เอา
บ้านแล้วบ้านแล้ว
เรา
ไอ้สัตว์เลยว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้
เป็นคนที่ไหนอะ
บ้านแล้วบ้านแล้วอยู่บ้านแล้วโอ้แล้วดูไหหลำดิไหหลำอยู่เนี่ย
มาแล้วว่าแล้วล็อก กู
จะพูดอะไรจะพูดอะไร
แมงเฮียเข้าจมูกกูเลยสนตีน
เฮ้ยมึงใช้ปืนอะไรทำไมมัน skin มันเท่จังอะ ฟาร์มัสเหรอ เฮ้ยเท่จังวะ
ใช่ มันก็ต้องแอคเลยเหรอ
คือพี่จะยืนนิ่งไม่ได้มันมีโกน
ชุบชุบเหอะชุบเหอะนะเอ้ยไม่ใช่สรุปใคร
ไอ้เยอะแม่ง
เออ
นี่ไหนวะ
ให้กูต้องยกมือไหว้มันเนี่ย
โอ้พี่เมื่อวานบินเขาจะบอกว่าผมแดกยุงไปเลยเมื่อวานอะ
อร่อยปะ
เก็บคอดิมึงเคยกินไหมล่ะ
มีคนนินทาพี่หรือเปล่าพี่ต้อม
คือเข้าปากไม่ว่าไอ้เหี้ยนี่บินเข้าจมูกไอ้เหี้ยแล้วบินซะแรงใช่
บินเขาจะบอกทางปากอะ
ไม่ออกอะดีมันอยู่ข้างในเนี่ยออกไปยังวะ
ให้กินอะไรไม่ออกกินกันไปพี่ จบ
ถ้ากินได้กินมาแล้วหนึ่ง มึงต้องกลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งไอ้แชมป์
ไปเยี่ยม
กูพร้อมเสมอ
ก็บันแรง
เป็นคนตายป่ะนี่อันนี้คนตายเหรอ
คนตายแล้วก็ฟื้นมาไหม
มันคนดีแน่อะ
อ๋อเป็นไรใต้อ่ะ
โอ้ตายแล้วไม่รอชงเลยตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ใต้
ตายแล้ว
ทำไมออมหนึ่งพูดใต้ไม่ได้อ่ะ
ได้ได้ได้
บ้านนอกหนูเขาอยู่หาดใหญ่หรือสงขลามันเป็นเมืองที่แบบค้าขายอะพี่คนจีนคนมาเลเยอะ เขาก็เลยแบบสอนให้พูดกลางมากกว่าที่จะพูดใต้แต่ถ้าด่าใต้อะได้นะ
อ๋อ จะพูดว่าตัวเองเป็นคนในเมืองวันเถอะ
พูดดีพูดดีน่ารักดีนะ
มัน หนูไม่พูดหนูก็น่ารักหนูว่าภาษาใต้เวลาด่าคือสนุกสุดแล้วพี่
ไม่มาช่วยกูหน่อย
กูไม่มีปืนสักกระบอกเลยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
สาวแดงน่ารักจัง
คือพีไม้มีปืนเลย
ไอก็บอมีปืน
กูมึงไม่เปิดกูไปห้ามึงกระไดหรอกูแป๊บนึงกำลังไปเนี่ยกูไปแล้วซัดตีหนึ่งเลย
ที่ไหน
ข้างหลังนี่เรียกระดับล่อแม่งด้วยเอาเรียกไม่ได้ <coughs> มันเดี๋ยวมันต้องโดดมาอยู่ริมหมอกอยู่ริมหมอก
ใช่ทะเลกันไหม
หน้าเราหน้าเราออมหน้าเรา
ปืนนี้ได้ว่านี่ปืนที่โคตรปัดผมบอกให้
ใช่เหรอปืนไม้เนี่ยนะ
แรงแรง
มันเจอกูหลอยมันเจอกูหลอยไม่ต้องห่วงหรอกมึงรออยู่ตรงนั้น
เอาดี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  น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้ ถ้ารู้ว่ายิงไม่โดนหัวมึงก็อย่ายิงสิเพื่อนแชมป์ เอาหน่อยเดี๋ยว
เน้นเจ็บเน้นเจ็บ
น็อกอีกหนึ่ง
มีสองตัวนะมีสองตัวที่ไอวอลด้วย
โอเคเหลือที่ไอวอลตัวเดียว
ล้มหนามล้มหนามล้มหนาม
มีตัววิ่งมาข้างหลัง
น็อกน็อกน็อกแค่น็อกแค่น็อก คือมันแรงมากเลยเลยแชมป์มึงไม่รู้จริงอ่ะปืนอ่ะโคตรแรงอ่ะคือ damage แม่งแบบแรงสุดๆอ่ะ โอ๊ย ผิดปืนผิด
ยังน็อกอยู่อีกเหรอ
แรง
คนละตี้หรือเปล่า
คือจ่อให้ใส่หมวกสามก็ยังร่วงอ่ะปืนเนี่ย คนกระจายอ่ะ เจ๊ดูอยู่สิ่งที่เจ๊ขอมาให้เจ๊ไม่ได้นะขอแบบผมขอดื้อเลยนะช่วงเนี้ย
ตายแล้ว
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ
ว่าคืนนี้กูเข้าห้องปกครองแน่เลยว่ะดูจากสอง
ดูจากทรงละ
กูไม่ขอ
ดูจากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
<laughs>
กูไม่มีสิทธิ์เลือก
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยอบรมผมมาพี่แชมป์ผมเลยเป็นอย่างเงี้ยพี่ความผิดอ่ะ
โอ้เดี๋ยวโยนมากูไอ้สัตว์กูพูดตลอดกูตลอด
แต่มันดูไม่ดีจริงๆเขาบอก
<laughs>
เอา
ไปแล้ว
พี่ไม่อบรมผมมาช่วงเนี้ยพี่
ไม่เล่นนะส่วนน้อย
ผมก้าวร้าวเลยช่วงเนี้ยพอพี่คนเดียวเลยพี่แชมป์
กูอบรมแล้วมึงบอกว่าไงพี่เหี้ยผมไม่ไหวแล้วผมขอเถอะ ไอ้กูทำไงอ่ะ
<laughs>
กูก็บอกแล้วมันไม่ดีต่อภาพลักษณ์ก็ล็อกก็อย่างที่บอกแหละ
ผมไม่สนใจดอกพี่
เนี่ยมึงโพสไปใช่ไหมมันก็โอ้ยเย้ยแม่งด่าเราอะเหี้ยกูร้อนว่ะไอ้เหี้ยดีใจมันก็หัวเราะเยาะมึงในใจมึงอยู่ดี
แป๊บนึงแป๊บนึงลงอีกหนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่ง
รู้จักแชมป์ The Conqueror ป่ะแชมป์ผู้พิชิตอะ
ใครวะ
กูเองไง The Conqueror ฉายาผู้พิชิตนี่กูได้มาวันนั้นที่สมรภูมิที่เนินเขา368
เวอร์ ขอบตาดำปะก็คือแบบดูถังซานยัน7 โมงอ่ะ
เสียงระเบิดดังอึกกระทึกมีเลย
พอกลับมาเล่นเล็กเองแล้วแบบก๊อตป่ะเจอก๊อตเลย
ยังเล่นได้อยู่
จำค่าเก่าได้เลย อย่าเป็นพระเอก
อะไรเหี้ยอยู่ดีก็ขับมีอะไรเนี่ย
กูอ่านที่เจ๊พิมพ์อยู่
ร้อนแน่
<laughs> เจ๊พิมพ์ล่าสุดมึงอ่าน
อะไรนะเจ๊เห็นใช่ปะ
หาแม่งเลยโจ
<laughs> ด่าแบบเจ็บๆก็ได้เอาให้มันสำนึกอะไอ้โจอะเอา ได้หมดอะทั้งกลุ่มไปดิ
เจ๊มันไม่ชอบสมตรงกันมันต้องเจ๊อะตรงๆนะ
กูจะเป็นเด็กดื้อเดี๋ยวนี้กูจะบอกให้กูจะไม่น่ารักแล้วเฮ้ยขวามือพี่ อันเน่ไอ้หมอนี้มันรู้วะไม่เดี๋ยวบนป้อม
เดี๋ยวว่าไปประสบรอง
บนป้อมครับพี่แจม พี่แจมบนป้อมครับพี่
หลังหินหลังหิน
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งวันบ้าน้องหนึ่ง
สวยสวย
บ้ามีตัวเดียวน้องหินตายยัง
น้องหินยัง
ยัง
เดี๋ยวไปกดให้เดี๋ยวกดทาง
กดขวาอยู่เข้าซ้ายเลยบีบมันไป มันวางไอ้วอลปิดทางมาเหลี่ยมผมอะ
มันใช้ระเบิดสูตรว่ะไอเวรนี่มันไม่กล้า
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันโผล่หัวแล้วไอ้โจ
แชมป์ยิงมันก็แชมป์ยิงมันก็ไป
โอเคละ
ไปขับรถขึ้นไปบนหวัน
อ๋อ โดนกับไม่โดนหัว
มันอยู่ airdrop มันอยู่ airdrop ขับรถไป airdrop
อ๋อ
UMP ที่โคตรดีเลยนะเว้ยเล่นเองอะเมื่อวานแบบเล่น UMP โคตรมันเลยกับ MP5
แต่พวกโดดยิงอ่ะมันโหด
ใครมีกระสุนลูกซองของมั้งเลยอุ้ยเฮียกูมียา23กระปุกไอสัตว์กูเก็บมาทำเฮียอะไรเนี่ย
ได้ปะ
นั่นเลยดิ
กูว่าทำไมกระเป๋ากูเต็ม
อยากเล่นแบบล่างหัวน่าจะโหด ไม่เป็นหรอ
อะไรนะครับอ๋อสงสัยคันครับเดี๋ยวผมเกาหัวให้ครับเปล่าคันหัวเดี๋ยวผมเกาให้เท่านี้ไม่ค่อยตัดผมเลยอะเกาหัวให้หน่อยดิ
ไอเดบิวอ่ะใครเล่นบ้าง
เอาไอ้นี่เอาลูกซองมา พวกนี้พี่เล่นของมาเมื่อวานสาวก็ทักเข้ามาหาจีบพี่4-5 คนอ่ะกูงงเหมือนกันเลยวะช่วงนี้เป็นอะไรวะ
มีคน
ไอแชปก็ฮอตเหมือนกันเด็กเพื่อน
เพราะอะไรวะ
สรุปยังไงอะคนนั้นอะ
กินไม่โนโต้ด้วยดิ
ว่าไม่มีอะไร
เฮ้ยไม่จริงทำไมเขามาหาทุกวันเลย
ทุกวันนี้เมื่อวานก็ไม่มา
เอาเฮ้ย
นี่แสดงว่าจ
เก็บรายละเอียดไอ้นี่มันเก็บรายละเอียดไว้เฮ้ย
มันไม่ได้เก็บรายละเอียดไอ้เหี้ยเขาไม่มาให้กูบอกว่าเขามาเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วรู้แบบใส่ใจขนาดนั้นเลยวะเพื่อน เพื่อนก็ไม่ธรรมดานี่หว่ามีแฟนอยู่แล้วยังเอาอีกวะเฮ้ย
ไม่มีเหี้ยตอนนี้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ลำบากไงเอากูเลือกกูลงไปด้วย
เพื่อนเหรอหรืออะไรอ่ะ
เพื่อน
รู้จักกันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้วเหรอ เดี๋ยวทำไมทุกคนหายไป
<laughs> โดนกลืน กูตกลงแล้วกูตกลงแล้ว สวย
One tap one tap one tap รู้จักคนที่ไปเล่นเกมไปได้เก่งปะ แค่วันแทบวัน
อ๋อ แต่ก่อนเลย
อย่างมันเล็บ
เกมเฮี้ยนี่ใช้แต่กระสุนลูกซอง
เหลือ5 คน
เฮ้ย
ยิงไม่ได้ มุมมันไม่ดีอ่ะ
แม่งเห็นเราเต็มตัวเอ้ยขวาขวาขวา เฮ้ย ไม่ใช่ได้ไงหรอ
Damage คือ damage ใช่ damage มัน300ทุกอันเลยเว้ย
โอ้โหดูดิ ไอ้ต้อมมึงรู้จักว่าไอ้สัตว์จอนจัดเดอะเบอร์เซอร์เกอร์อะ
ใครวะ
ดาบจอนไง เมื่อได้ตีมาเมื่อได้ตีไมเบนแล้วจะไม่มีทางหยุดตีเด็ดขาด
ตอนเนี้ยเหรอ
ไอสัตว์ตีแบบเพื่อนเข้าเหี้ยไม่สนกูจะตีอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย โหลดมาเท่าไหร่บอกมาดิ วันละเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
ไม่ยังร้องแคมป์ไม่ยังร้อง
ไม่มันเวอร์เกินช็อตนี้มันเวอร์เกินมันเหี้ยเอ้ย
อีซีวะแม่งเอ้ย
พี่ว่าไอโจมันโปรปะ
ใส่มันโจ comeback บอกกูดูทรงละ
เหี้ยมันเวอร์แบบ
ผมขอแบกกลับมาวานแล้ว สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.